สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้ขอนำเสนอคดีที่มีชื่อว่าคดีปริศนาลักพาตัวปูกับปลาวาฬครับซึ่งคำศัพท์ที่อยู่ในชื่อตอนมันก็แปลกๆนะปูกับปลาวาฬมาเกี่ยวอะไรแล้วทำไมต้องลักพาตัวปูกับปลาวาฬด้วยนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยไอ้ปูกับปลาวาฬนะครับมันจะเป็นกุญแจในการที่จะไขปริศนาในการนำไปสู่การคลี่คลายคดีตรงนี้ครับซึ่งด้วยการที่ว่าไม่มีคำว่าฆาตกรรมอยู่ในชื่อตอนนะครับก็พูดเสมอว่าก็จะเป็นตอนที่อาจจะมีความซอฟต์ลงมาเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเห็นว่ามีผู้ใดต้องตายจากไปอย่างนี้นะโดยคดีปริศนาลักพาตัวปูกับปลาวาฬถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูนะครับก็ตอนที่67กันเลยซึ่งคดีในตอนนี้มันมีประเด็นอะไรยังไงเราก็ไปรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับผมก่อนอื่นนะครับก็ต้องเปิดมาที่3หน่อเหมือนเดิมนะครับผมครอบครัวโมริโคโกโร่นะไม่ได้อยู่ในสำนักงานนักสืบโมริบ้างก็มาอยู่ข้างนอกกันซึ่งคราวนี้นะครับมาที่ beer garden ของโรงแรมสตาร์ไลท์กันนะครับผมซึ่ง โมริรันยังช่วงอายุ17อยู่เลยใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยโคนันก็อายุ7ขวบนะครับแล้วผู้ใหญ่ผู้ปกครองอย่างคุณโมริโคโกโร่เนี่ยพามาที่ beer garden คือเข้าใจได้ว่ามาดื่มเบียร์นะครับแต่ว่าพาเด็กมาแบบเนี้ยเด็กๆก็คงกินได้แค่พวกกับแกล้มขนมเล็กๆน้อยๆกันไปโดยตรงเนี้ยก็เป็นบรรยากาศครอบครัวสบายๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยความสบายมันก็จบลงได้ไม่นานครับผมเมื่อกำลังกินกันไปกินกันมาโมริโคโกโร่รันก็สนุกสนานกันไปนะครับมีช่วงแวะไปเข้าห้องน้ำบ้างโคนันเนี่ยดันไปสะดุดสายตามนุษย์ผู้หนึ่งครับผมเป็นผู้ชายที่มาที่ beer garden เหมือนกันแต่ว่าเขาเองนะครับไม่ได้จิบเบียร์อะไรขนาดนั้นซึ่งอันนี้น่าจะมาด้วยจุดประสงค์อื่นหรือเปล่าซึ่งเขาเนี่ยดูเลิ่กลั่กแปลกๆนะครับและขณะที่โมริแวบไปเข้าห้องน้ำโคนันก็จะแบบแอบส่องสังเกตแล้วทีนี้ก็จะมีโทรศัพท์เข้ามาหาผู้ชายคนนั้นครับซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็รับโทรศัพท์โคนันไปแอบฟังแล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเขามาคนเดียวนะแล้วตอนนี้ <laughs> เคตะปลอดภัยดีหรือเปล่าซึ่งคู่สนทนาเนี่ยดูจะพูดประโยคประมาณว่าการเจรจาวันนี้ยกเลิกซึ่งคุณคนนี้เขาก็ตกใจนะครับว่าอะไรยังไงวะเนี่ยฉันมาถึงที่นี่แล้วเตรียมของที่แกสั่งมาก็แล้วแต่ทำไมยกเลิกแบบนี้ฟะนะครับก็มีท่าทีลนลานของเขาซึ่งตรงนี้ชัดเจนนะครับว่าเขามาที่ beer garden ที่นี่ไม่ได้มาจะดื่มเบียร์นะคือมาเพราะว่ามีใครบางคนนัดมาแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าฟังจากบทสนทนาแล้วเนี่ยโคนันก็จะรู้นะครับว่าอันเนี้ยมันคือคดีลักพาตัวเด็กแล้วก็มีการเรียกค่าไถ่เป็นแน่แท้ครับแล้วพอโมริโคโกโร่ไปเข้าห้องน้ำมาเสร็จปุ๊บนะครับผมโคนันก็ต้องไปเล่าให้ฟังแล้วนะคือคุณลุงคนนั้นเนี่ยเขาน่าจะไปข้องเกี่ยวกับคดีลักพาตัวนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเรียกค่าไถ่นะพวกเราหาทางไปช่วยเขาหน่อยดีไหมซึ่งโคนันรันแล้วก็โมริกำลังบันเทิงกับบรรยากาศอาหารเย็นท่ามกลาง beer garden อยู่เลยนะครับก็ต้องเฝ้าดูผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นขึ้นรถกลับไปแล้วแล้วทีนี้โมริรันแล้วก็โคนันขอขึ้นแท็กซี่สะกดรอยตามไปซึ่งระหว่างขึ้นแท็กซี่ตรงนี้ไปเนี่ยโคนันก็จะเล่าที่เขาได้ยินมาเบื้องต้นเมื่อกี้โอเคก็เป็นอันรับรู้แล้วแล้วคราวนี้ก็ตามมาถึงที่นะครับโดยที่ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาเปิดคลินิกทำฟันนะครับดูแล้วก็น่าจะเป็นทันตแพทย์นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยก็แน่นอนพอมีการเกี่ยวข้องกับคดีที่เป็นการลักพาตัวเด็กแล้วทีนี้เมื่อกี้ที่มีการโทรมาแล้วดูจะยกเลิกการนัดหมายไปโดยกระทันหันใช่ไหม คาดว่าคนร้ายอาจจะมีแบบว่าติดตามหรือแอบส่องผู้ชายคนนี้อยู่หรือเปล่า โคนันรันแล้วก็โมริเลยต้องวางแผนกันนะครับว่าจะดุ่มๆเข้าไปเพียวๆไม่ได้ต้องทำทีว่าเหมือนพวกเราเนียนมานะเป็นคลินิกทันตแพทย์ใช่ไหมเราก็ทำทีว่าเหมือนโคนันปวดฟันแล้วก็ขอเข้าไปพบเขาหน่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยหลังจากที่เข้าไปในบ้านได้แล้วนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยก็ตามนั้นเลยครับผมเอโดงาวะโคนันการละครครับจัดไปนะครับผมโอ้ยปวดฟันจังเลยครับปวดฟันจังเลยครับพี่สาว <laughs> นะก็ทำอ้อนพี่รันไปนะครับพี่รันก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมาถึงคลินิกแล้วนะเดี๋ยวพาไปทำฟันข้างในนะโคนันคุงอดทนไว้อดทนไว้แล้วทีนี้โมริโคโกโร่ก็กดกิ่งอินเตอร์โฟนเข้าไปนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมพอดีพาลูกมานะครับแล้วก็อยากจะเข้าไปทำฟันหน่อยอาจจะรบกวนเวลาหลังเลิกงานหน่อยนะครับและทีนี้ก็เข้าไปนะครับพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยครับก็แหมชอบจริงๆโคนันเล่นต้องเล่นให้ถึงที่สุดนะโอ้ยเจ็บฟันปวดจังเลยครับเจ็บฟันเจ็บฟันแล้วทีนี้โมริโคโกโร่ก็โป๊กไปทีหนึ่งเลิกเล่นละครได้แล้วเจ้าหนูนะเข้ามาในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วทีนี้หันไปหาผู้ชายคนนั้นครับผมทำความรู้จักกันหน่อยนะครับผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าเอนโดเคโงะครับผมเขาเนี่ยเป็นพ่อของเด็กที่ถูกลักพาตัวไปคนนั้นนั่นแหละครับโดยที่ว่าเขาก็เป็นหมอฟันอยู่ที่นี่ใช่ไหมและทีนี้เนี่ยโมริโคโกโร่ก็เปิดเผยตัวว่าเขาคือนักสืบนะพอดีผมได้ทราบเรื่องมาแล้วก็อยากจะเข้ามาช่วยคุณในการที่จะแบบพาตัวลูกชายกลับมานะครับแล้วทีนี้ก็มีการพูดคุยกันตรงนี้แล้วคุณหมอเอนโดก็เล่าเรื่องราวให้ฟังทั้งหมดนะครับว่าลูกชายของเขาเนี่ยถูกลักพาตัวไปในขณะที่ว่ากำลังเล่นตรงที่บริเวณสวนหน้าบ้านแล้วก็มีจดหมายว่าเดี๋ยวไอ้คนร้ายเนี่ยมันจะติดต่อมานะแล้วอย่าตุกติกไม่งั้นลูกชายแกไม่รอดแน่นะครับแล้วทีนี้ก็มีการติดต่อกันมาจนนำไปสู่เหตุการณ์ที่โคนันไปเจอที่โรงแรมสตาร์ไลท์ตรงเบียร์การ์เด้นเมื่อกี้แหละครับคือคุณหมอเนี่ยเขาได้รับการติดต่อจากคนร้ายว่าคนร้ายมันจะให้คุณหมอเนี่ยเอาเงิน30ล้านไปไถ่ตัวลูกชายซึ่งตอนแรกนัดไปที่โรงแรมก่อนนะครับพอนัดไปที่โรงแรมเสร็จแล้วเนี่ยก็ชัดเจนนะครับเมื่อกี้เป็นการยกเลิกการนัดหมายหมายความว่าคนร้ายกะว่าอาจจะให้คุณหมอเนี่ยมาตามนัดก่อนแล้วก็ดูซิว่าคุณหมอไม่ได้เล่นตุกติกไม่ได้แจ้งตำรวจไม่ได้แจ้งใครจริงๆใช่ไหมซึ่งแน่นอนครับผมคุณหมอเขาก็รักลูกนะครับแล้วก็กะว่ากระทำการไม่ประมาทนะทำตามที่คนร้ายบอกทุกอย่างเลยเพื่อให้ได้ลูกชายกลับคืนมานะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่มีการโทรกันนะครับปรากฏว่าคุณหมอเขาก็ได้คุยกับลูกเล็กๆน้อยๆแล้วด้วยนะครับก็คือได้ยินเสียงลูกชายและก็สบายใจอยู่แต่ทีนี้ความแปลกมันก็คือว่าเอ๊ะทำไมลูกชายของคุณหมอคุยกับคุณหมอแล้วทำไมเสียงมันดูร่าเริงจังเลยนะคือเท่าที่คุณหมอเล่าให้ฟังนะครับคือเคตะเนี่ยที่เป็นลูกชายเนาะเขาไม่ได้มีท่าทีงอแงอะไรแบบนี้เลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็คาดการณ์ได้ว่าปกติแล้วเด็กๆที่ออกห่างจากพ่อแม่ไปแบบนี้ถ้าไปอยู่ในมือคนอื่นก็น่าจะแบบมีร้องหาพ่อแม่แล้วก็น้ำเสียงไม่น่าร่าเริงขนาดนั้นตัวนี้ก็ได้ทราบข้อมูลอย่างหนึ่งนะครับว่าคุณภรรยาของคุณเอนโดเนี่ยก็เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นแบบป่วยเป็นโรคเนาะแล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเหลือกันแค่2คนพ่อลูกแล้วคราวนี้นะครับก็ด้วยความเอ็นดูลูกชายคนนี้นะเพื่อนบ้านนะครับคุณครูโรงเรียนอนุบาลก็จะมีการมาพูดคุยมาเล่นกับเคตะคุงอยู่เป็นระยะระยะซึ่งเคตะคุงเนี่ยดูแล้วก็ไม่ใช่เด็กที่แบบดื้อด้านอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถ้ามีคนเอาใจคนเล่นสนุกด้วยแบบเนี้ยเขาก็มักจะเล่นสนุกกับคนคนนั้นได้อย่างไม่ยากเย็นเลยที่พูดมาตรงนี้ก็คือเพื่อจะสื่อสารไงครับว่าตอนนี้คาดเดาได้แล้วว่าคนร้ายอาจจะไม่ได้มีคนเดียวไอ้ผู้ชายที่มันคุยกับคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนร้ายตัวจริงนั่นแหละแต่ทีนี้ อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดมีความเป็นไปได้ว่าเขาคือผู้หญิงแล้วก็เขาเป็นคนที่มีทักษะในการเลี้ยงเด็กซะด้วยหมายความว่าเอาอยู่นั่นแหละครับทำให้เคตะคุงเนี่ยไม่งอแงเลยอันนี้ก็แม่งเป็นจุดแข็งที่เอามาก่ออาชญากรรมซะอย่างนั้นนะครับซึ่งตัวนี้ชัดเจนแล้วว่าคนร้ายน่าจะมีอย่างน้อย2คนแล้วทีนี้ก็จะมีการคุยกันว่าอยากแจ้งตำรวจไว้ก่อนไหมครับคุณเอนโดผมว่าแจ้งตำรวจไว้ก็ดีนะคุณเอนโดก็บอกว่าไม่ได้นะครับถ้าผมแจ้งตำรวจไปแล้วเนี่ยแล้วอาจจะจับตัวคนร้ายได้แต่ผมก็ไม่มั่นใจไงว่าลูกชายผมจะปลอดภัยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ผมขอร้องคุณคนเดียวนะคุณโมริซึ่งตัวนี้โมริก็ด้วยการที่ว่าเฮ้ยก็เห็นใจอยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็ไม่อยากเอาความเสี่ยงไปสวมกับคุณเอนโดซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ตามนั้นนะเดี๋ยวก็ดำเนินการด้วยการที่ว่าล่อคนร้ายมาให้เจอแล้วโมริก็จะรวบตัวจับกันไปนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือโอกาสที่จะขอรูปของลูกชายคุณไว้หน่อยก็แล้วกันเนาะเผื่อไว้แบบหาเบาะแสอะไรเพิ่มเติมโดยจังหวะที่มีการคุยกันเนาะอันนี้โคนันก็เนียนเลยมีการติดเครื่องส่งสัญญาณไปที่กระเป๋าเงินของคุณเอนโดด้วยโดยที่ว่าอันนี้ก็เป็นเวลาค่ำคืนแล้วรอการติดต่อกันพรุ่งนี้กันแล้วกันเนาะซึ่งวันต่อมาเลยนะครับผมก็ได้รับการติดต่อจากคุณเอนโดจริงๆนะว่าคนร้ายติดต่อมาแล้วจริงๆครับคุณโมริเขาเนี่ยมีการขอเงินเพิ่มอีก20ล้านครับผมกลายเป็น50ล้านซึ่งตัวนี้เดี๋ยวมีการนัดหมายไปที่สถานีคาราจูกุนะครับไม่ใช่ฮาราจูกุนะคาราจูกุนะครับผมแหมตอนแรกได้ยินผิดเป็นฮาราจูกุนะครับก็นัดไปสถานีที่ใกล้กับย่านแฟชั่นขนาดนั้นเชียวหรือนะครับเป็นคาราจูกุตามนั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณหมอเอนโดนะก็จะมีการให้ข้อมูลแปลกๆมาด้วยนะครับที่จริงไม่ใช่ข้อมูลแปลกๆเป็นคำพูดแปลกๆของเคตะที่ได้ยินตอน confirm ตอนคุยโทรศัพท์กันเนาะว่าเคตะยังปลอดภัยอยู่ตอนที่คุยกับคนร้ายตอนนั้นเคตะคุยกับคุณหมอว่าเนี่ยมันมีปลาวาฬพ่นน้ำด้วยนะแล้วก็มีปูเต็มไปหมดเลยซึ่งอันนี้ก็จะมีคำพูดของคนร้ายเล็ดลอดมานะครับว่าพูดบ้าอะไรของแกน่ะหยุดเพ้อเจ้อได้แล้วแล้วฉันขอย้ำกับแกนะว่าแกห้ามแจ้งตำรวจเป็นอันขาดไม่งั้นลูกชายของแกไม่รอดแน่ซึ่งอันนี้นะครับมันเป็นคำพูดที่เป็นเบาะแสแล้วนะครับแล้วก็เป็นเบาะแสที่เอาไปใส่ไว้ในชื่อตอนได้เลยนะคือปูกับปลาวาฬใช่ไหมซึ่งอันนี้นะครับก็สงสัยโคนันก็หยอดไปก่อนเลยนะครับมาโปรยสักกว้างเลยนะเอ้ยคุณลุงครับเขาบอกมีปูกับปลาวาฬเป็นไปได้ไหมว่าเขาถูกจับไปอยู่ที่ทะเลอ่ะนะครับซึ่งที่ทะเลเหรอทะเลที่จะมีปลาวาฬมาพ่นน้ำได้มันไม่น่าจะชิดชายฝั่งขนาดนั้นหรือเปล่าซึ่งไม่น่าจะเป็นปลาวาฬจริงๆนะครับน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรือเปล่าตรงนี้โมริโคโกโร่ก็ตั้งข้อสงสัยนะแหมนานๆทีโคนันก็แบบว่ามีการโปรยข้อสันนิษฐานล่อๆไว้ให้โมริโคโกโร่เขาแบบ scope มาว่าน่าจะเป็นไปได้ยังไงนะครับทีนี้ก็จัดไปเลยโมริโคโกโร่คิดว่าเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วโคนันก็ไม่ติดครับผมความเป็นไปได้อยู่ที่ตรงนี้เราก็ไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันเลยครับผมที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนั้นนะครับผมใช้คำว่าเจอปูครับผมแต่ไม่เจอปลาวาฬครับคือที่จริงคาดการณ์ว่าคงไม่ได้ตั้งใจไปเจอวาฬตัวจริงนะครับแต่อาจจะเป็นแบบว่ารูป draft ของปลาวาฬเป็นรูปปั้นตัวโตๆอย่างนี้หรือเปล่าโดยตรงนี้ก็นั่งรถหาเบาะแสกันไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่อื่นพอจะมีไหมอย่างนี้นะครับโคนันก็ จะคุยกับโมริโคโกโร่อย่างหนึ่งมันมีประโยคนึงที่คนร้ายพูดออกมาตอนนั้นแล้วมันน่าสงสัยก็คือคำว่าพูดบ้าอะไรของแกน่ะตอนที่เคตะคุงเขาบอกว่าเขาเห็นปูกับปลาวาฬใช่ไหมซึ่งคำว่าพูดบ้าอะไรน่ะเพ้อเจ้อหรือเปล่านะแกอะไรเงี้ยมันเป็นคำพูดที่บ่งบอกได้ไหมว่าปูกับปลาวาฬนั้นน่ะไม่ใช่ของจริงหมายความว่าเคตะนะครับผมด้วยจินตนาการของเด็กบางทีนะเขาเชื่อมโยงภาพได้จริงๆนะครับว่าเห็นอะไรบางอย่างแล้วดูเหมือนปูอาจจะไม่ใช่ปูจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคนร้ายเขาไม่เห็นเป็นปูซึ่งโอเคแล้วว่าปูกับปลาวาฬเนี่ยน่าจะไม่ใช่ของจริงทั้งคู่นะครับแล้วขณะที่นั่งรถไปนะครับผมก็มีฉากฟ้าประทานเห็นภาพบนฟ้ากันเลยครับคือเป็นเรือบินที่เป็นรูปวาฬครับผมซึ่งวาฬอันนี้เพิ่งมาได้รู้ว่ามันเป็นโลโก้ประจำสถานีนิชิอุระตอนนี้นะครับซึ่งก็คาดการณ์ว่าน่าจะเห็นอีตัวนี้แหละแล้วทีนี้ก็ลองดูซิว่าไอเรือบินลำนี้มันล่องผ่านตรงไหนมาบ้างแล้วนะครับซึ่งจากที่โมริเช็คนะครับก็ได้รู้ว่าไอเรือบินลำนี้มันล่องผ่านช่วงบริเวณสวนสาธารณะเบกะมาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วต้องหาจุดที่ว่าเฮ้ยน่าจะมองเห็นปลาวาฬตัวนี้มันแหวกว่ายบนท้องฟ้าแล้วก็ผ่านสวนสาธารณะเบกะนะโดยตรงนี้นะครับขณะที่กำลังตามรอยปูกับปลาวาฬอยู่คุณหมอเอนโดก็บอกว่าคุณโมริครับพอดีผมจะไปหาไอ้คนร้ายคนนี้ช่วงบ่าย2นะครับเดี๋ยวผมกำลังจะไปเจอกับคนร้ายแล้วนะครับคนร้ายให้ไปเจอที่สถานีคาราจูกุตรงนี้แล้วโมริกับรันที่รู้ตรงนี้ก็โอเคเดี๋ยวตอนนี้คุณเอนโดก็น่าจะเจอกับคนร้ายแล้วแต่เผื่อไว้ก่อนนะโคนันแกไปตามหาปูกับปลาวาฬต่อนะเดี๋ยวฉันกับรันจะไป standby ใกล้ๆกับคุณหมอเอาไว้ซึ่งพอไปถึงสถานีคาราจูกุปุ๊บนะครับก็เบื้องต้นคาดการณ์ว่าเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะให้คุณหมอเนี่ยขึ้นรถไฟที่กำลังจะมาถึงนู่นนี่นะครับปรากฏว่าไม่ใช่ครับผมขณะที่โมริกับรันกำลังดูอยู่คนร้ายก็ขี่มอไซค์มาแล้วก็ตะโกนเลยครับผมว่าเฮ้ยโยนกระเป๋าเงินมาตรงนี้โยนมาซะหรืออยากให้ลูกแกตายวะฮะเสร็จปุ๊บคุณหมอก็ไม่มีทางเลือกนะครับผมเงิน50ล้านก็โยนผ่านรั้วนั้นไปเลยครับคนร้ายก็เก็บเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้โมริก็อาศัยจังหวะนั้นในการที่จะพุ่งข้ามรั้วมาแล้วก็ถ่ายรูปทะเบียนรถของคนร้ายนั้นไว้ได้นะครับคนร้ายก็โอ้โหติด speed พุ่งหนีไปเลยครับซึ่งทะเบียนรถได้มาแล้วนะครับแล้วก็ติดต่อกับโคนันบอกโคนันไว้ก่อนว่าอัปเดตแล้วตอนเนี้ย คนร้ายมันได้เงินไปแล้วแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องเช็คทะเบียนรถนะโคนันก็โอเคงั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโคนันประสานตรงนี้ต่อซึ่งการประสานของโคนันก็น่ารักนะครับไม่ได้บอกโมริกับรันซะด้วยคือเขาอ่ะอย่าลืมนะว่าติดเครื่องส่งสัญญาณไว้ที่กระเป๋าเงินนั้นของคุณหมอแล้วแล้วทีนี้โคนันก็โอเคอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่เลยต้องรีบไปดักทางไอ้คนร้ายคนนั้นที่กำลังจะหนีนะซึ่งไปถึงที่ปุ๊บนะครับปรากฏว่าคนร้ายมันทิ้งกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคือถึงที่ปุ๊บเหลือแต่กระเป๋าเปล่าๆเครื่องส่งสัญญาณก็ยังติดครบนะครับหมายความว่าเขาโยกเงินไปยังอีกกระเป๋าหนึ่งแล้วแล้วทีนี้ที่พีคไปกว่านั้นก็คือว่าโมริโคโกโร่อุตส่าห์ถ่ายรูปทะเบียนรถไว้ได้นะครับแต่ทีนี้ทะเบียนก็ถูกทิ้งที่นี่และมันก็เป็นทะเบียนปลอมซะด้วยครับเท่ากับว่าคุณลุงเนี่ยหมดสิทธิ์ตามรอยนะครับแล้วทีนี้ถ้าแจ้งตำรวจให้ติดตามรถคันนี้ไปก็ไม่เจออยู่ดีนะโคนันเองนะครับก็โอเคงั้นต้องกลับมาที่ปูกับปลาวาฬแล้วแหละนะมันจะเห็นปูกับปลาวาฬได้อย่างไงแล้วคราวนี้นะครับไอเรือบินที่มันบินอยู่บนฟ้าเนี่ยโคนันก็พิจารณาด้วยนะครับบวกกับว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเคตะคุงบอกว่าปลาวาฬกำลังพ่นน้ำซึ่งปลาวาฬพ่นน้ำในที่นี้ก็คือว่าไอเรือบินตอนนั้นมันจะต้องมีอะไรโผล่มาจากหัวมันเหมือนเป็นปลาวาฬพ่นน้ำตามปรากฏการณ์ปกตินะครับแต่ทีนี้ เรือบินนั้นไม่ได้พ่นน้ำนี่ว่าแล้วมันอะไรยังไงว่ามันพ่นน้ำยังไงหนอโคนันก็หันไปเห็นรถขยะนะครับแล้วทีนี้รถขยะรถขยะรถขยะอย่างนั้นเหรอรถขยะรถขยะโรงงานกำจัดขยะ อย่างนี้นี่เองแม่โคนันแม่งเชื่อมโยงเก่งชิบเป๋งนะโคนันก็รีบหาไอ้ส่วนของโรงงานกำจัดขยะเลยครับมีปล่องควันจริงๆด้วยโดยจุดสังเกตการของโคนันนะครับก็เป็นโรงแรมสตาร์ไลท์ที่มากันเมื่อคืนนี่แหละเนาะที่มาเบียร์การ์เด้นกันนะครับพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับก็สังเกตว่าไอ้ส่วนปล่องควันของโรงงานกำจัดขยะนั้นนะครับมันลอยลอยขึ้นมาแล้วนึกภาพจินตนาการว่าถ้าเรือบินมันลอยผ่านในลักษณะที่เห็นจากด้านข้างก็จะเห็นได้ว่าไอ้ปลาวาฬตัวนั้นเหมือนมันพ่นน้ำอยู่ใช่ไหมแล้วโคนันก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามันล่องผ่านตรงนั้น มันจะต้องมีส่วนที่เป็นสวนสาธารณะเบกะที่อยู่ในระนาบของการมองเห็นด้านข้างนี้พอดีเอ้าที่นี่ก็เห็นได้นี่หว่านะครับคือโคนันก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยโรงแรมสตาร์ไลท์นี้ก็น่าจะเห็นเป็นปลาวาฬพ่นน้ำได้จากการที่ว่าเรือบินบินผ่านแล้วก็มีเป็นไอ้ส่วนปล่องควันที่พ่นควันอยู่ด้านหลังแล้วที่เหลือก็คือปูนี่แหละที่บอกว่าเห็นปูนี่คืออะไรกันว่าโคนันกำลังแบบคิดๆอยู่นะครับอยู่ๆฟ้าประทานเลยครับผมคือเก้าอี้ที่ยืนดูอยู่ตรงนั้นนะครับตรงบริเวณลานเบียร์เนาะมันจะล้มไม่ล้มแหล่นะครับโคนันก็หันไปเห็นเดี๋ยวก่อนโต๊ะมีเก้าอี้อยู่4ตัวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเป็นไปได้หรือไม่ว่าโคนันก็เลยรีบขึ้นลิฟต์ไปดูนะครับมองจากด้านบนซิว่าไอ้โต๊ะกับเก้าอี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างที่เราเห็นหรือเปล่านั่นไงมีปูจำนวนเยอะตามที่เคตะคุงได้บอกไว้เลยนะครับเท่ากับว่าเคตะอยู่ที่โรงแรมแห่งนี้แน่ๆเลยแล้วทีนี้ก็ไปเจอกับพี่แม่บ้านพอดีนะครับก็ถามพี่แม่บ้านว่า มีเด็กคนนี้เห็นเด็กคนนี้บ้างหรือเปล่าครับคุณแม่บ้านก็บอกว่าอ๋อเห็นสิตอนแรกเห็นว่าเขาอยู่พักอยู่ที่ชั้น5นะแต่ว่าดูเหมือนว่าเขาเพิ่งจะเช็คเอาท์ออกไปกับพ่อกับแม่เขานะตรงนี้ก็ถือว่าบิงโก้นะครับผมไอ้คนร้ายเนี่ยมันเห็นคุณเอนโดที่มาในคืนแรกนะครับที่ว่าเอาเงิน30ล้านมาเนาะตอนนั้นก็คิดว่าเอ๊ะแอบดูอยู่จากบริเวณแห่งนี้หรือเปล่าแต่ที่ไหนได้ครับผมแม่งพักอยู่ในโรงแรมนี้เลยนะแล้วคราวนี้โคนันก็ต้องไปที่ล็อบบี้นะครับผมเมื่อเช็คเอาท์เสร็จแล้วใช่ไหมก็ยังน่าจะพอมีเวลาในการตามตัวซึ่งก็จะเอ๋เลยครับผมคนร้ายอยู่กัน2คนนะครับตามที่สันนิษฐานไว้ผู้ชาย1คนผู้หญิง1คนแล้วก็มีน้องเคตะที่กำลังเล่นตุ๊กตายายบะแมนอยู่เลยแล้วก็จะได้เห็นบทสนทนาจากคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่า เราจะไม่ไว้ชีวิตเด็กคนนี้จริงๆเหรอนะซึ่งไอ้ผู้ชายก็บอกว่าไม่ได้เราจะมาเห็นใจมันจะมาใจดีตอนนี้ไม่ได้นะซึ่งโอ้โหน่าสงสารนะคือแบบได้ตังค์มาแล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้คืนตัวเด็กให้กับพ่อเขาไปเนาะและไอ้ผู้ชายคนนี้กะว่าไม่เอาเด็กไว้จริงๆนะแล้วคราวนี้นะครับกำลังจะพาออกไปข้างนอกแล้วโคนันก็มาจ๊ะเอ๋พอดีครับผมตะโกนไปดังๆเลยครับว่าเคตาคุงนั่นมันคนร้ายลักพาตัวนะประมาณว่าตรงนี้ได้ยินทั้งฟรอนต์เลยนะครับแล้วคราวนี้ไอ้คนร้ายมันก็เลิ่กลั่กนะครับจับตัวเคตะเป็นตัวประกันแล้วคราวนี้ขณะจับเป็นตัวประกันก็ไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปอยู่แล้วแล้วทีนี้นะไอ้คนร้ายมันก็เข้าไปในประตูที่เป็นประตูหมุนกระจกแล้วก็มีจังหวะที่ว่าโคนันนั้นเตรียมหาอะไรที่จะเตะไปหาคนร้ายนั้นปรากฏว่ามันมีชุดเกราะหนึ่งครับผมมีแบบว่าส่วนหัวเนาะที่มันกลมๆน่าจะพอเตะแทนฟุตบอลได้แล้วคราวนี้นะครับไอตอนที่ขึ้นประตูนั้นไปมีจังหวะที่ว่าเคตะเขาร่วงลงมาแล้วก็หลุดออกมานอกประตูโคนันก็สบจังหวะพอดีเหมือนกันนะครับผมเตะไอส่วนหัวของชุดเกราะนั้นเข้าไปในประตูหมุนแล้วทีนี้ประตูมันก็หมุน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 นะครับคนร้าย2คนนั้นก็หมดสภาพครับผมคือแบบมึนตึบนะครับแล้วก็ถูกคายออกมาจากประตูนั้นเท่ากับว่าตรงนี้โคนันสามารถช่วยเคตะคุงไว้ได้แล้ว แล้วทีนี้โมริกับรันก็มาสมทบกันที่นี่นะครับถือว่าเป็นการปิดคดีไปอย่างสวยงามแล้วก็ได้เห็นภาพอบอุ่นนะครับที่ว่าคุณหมอนั้นได้เจอกับลูกชายอีกครั้งหนึ่งโอ้ยดีใจจังเลยที่ลูกปลอดภัยนะครับกอดซะแน่นจนลูกบอกว่าเฮ้ยพ่อฮะผมหายใจไม่ออกฮะนะก็ถือว่าเป็นการเคลียร์ไปนะครับโดยที่ว่าโมริก็จะมีถามโคนันด้วยนะว่าแกมาเจอที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ยนะซึ่งโคนันก็แถๆไปนะครับไม่อยากจะพูดแบบให้เรื่องเยอะนะก็บอกไว้ว่าเนี่ยผมก็ตามหาปูกับปลาวาฬตามที่คุณลุงบอกไว้นั่นแหละครับแต่ว่าพอมาเจอที่นี่แล้วก็ได้เห็นเคตะคุงก็เลยตะโกนเรียกนะแล้วคนร้ายก็วิ่งหนีเข้าประตูไปแล้วก็ทำตัวเองจนประตูหมุนร่วงหมดสภาพตามนั้นนั่นแหละครับก็กลายเป็นโมริเข้าใจว่าคนร้ายมันทำตัวเองนะครับทั้งที่โคนันเนี่ยเป็นคนที่จัดการคนร้ายด้วยการเตะไอ้ส่วนหัวของชุดเกราะเนาะไปเข้าประตูกระจกนั้นแท้ๆเลยครับโดยที่ว่าพอเคลียร์ตรงนี้เสร็จเนี่ยตำรวจก็ต้องมาจับตัวทางไอ้คนร้าย2คนนั้นไปแล้วคราวนี้เนี่ยสารวัตรเมงูเระก็เข้ามาด้วยนะครับผมเข้ามาทักทายโมริหน่อยโมริคุงทำไมมีคดีลักพาตัวแบบนี้เธอถึงตัดสินใจที่จะทำคนเดียวทำไมถึงไม่แจ้งตำรวจไม่แจ้งให้ฉันรู้ไว้ก่อนล่ะซึ่งตัวนี้นะครับโมริโคโกโร่ก็เว้ยเฮ้ยตอนนั้นฉันก็กะว่าจะแจ้งตำรวจแล้วแต่ว่าคุณหมออินโดเขาขอไว้เลยทำการสืบกันเองโดยที่ว่าไม่ได้แจ้งให้สารวัตรเมงูเระรับรู้นะครับตรงนี้ก็ได้รู้ว่าหลังจากจบคดีตรงเนี้ยโมริโคโกโร่ก็โดนสารวัตรเมงูเระสวดอยู่ประมาณสัก1ชั่วโมงครับผมโคนันก็หัวเราะแฮ่ๆนานๆทีแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะลุงฮะเป็นการปิดคดีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคดีปริศนาลักพาตัวปูกับปลาวาฬครับไม่มีปูไม่มีปลาวาฬของจริงมีแต่โต๊ะเก้าอี้ที่มองจากด้านบนแล้วเหมือนปูจำนวนเยอะๆแล้วก็เห็นแค่เป็นเรือบินปลาวาฬที่ล่องผ่านปล่องควันเท่านั้นครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นในตอนที่67นี้นะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้าของเรื่องโคนันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ